สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับนะพี่ๆนะวันนี้มีวัตถุมงคลนะครับ แบ่งปันนะเหมือนเดิมนะครับนะมีหลายเกจินะครับ วันนี้มีทั้งหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วก็ปู่บุญมาหลวงปู่จือนะครับ แล้วก็หลวงปู่คีบนะครับ วันนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับนะแล้วก็มีหลายพิมพ์เลยนะครับนะหากลองเลือกชมดูนะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่ๆนะฮะหากชอบถูกใจก็นะทักมาได้เลยนะทักมาได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมรายการที่หนึ่งเลยครับ รายการที่หนึ่งนะน้องขอนำเสนอเป็นองค์นี้พี่นะรายการนี้นะครับมีคนจองไว้นะครับนะฮะมีพี่ๆสนใจหลายหลายท่านเลยนะครับนะแต่ก็ต้องน้องต้องขอมาเปิดนะฮะเพื่ออ่าเอกฉันท์นะครับเพื่อเอกฉันท์ครับนะฮะลองมาเปิดนะใครปิดก่อนก็ได้ก่อนนะครับนี่หลุดจองครับจองไว้นะครับนะตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วครับนะพี่ก็ยังไม่ติดต่อมาเลยครับนะ นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับปิดแผ่นทองนะฮะนี่ครับปิดทององค์นาคปกนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นนาคปกเก้ารอบนะครับเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่คีบธีรปัญโยนะครับรายการนี้ขอเพียงแค่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบสี่นะครับสองร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะฮะ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงครับเลขโค้ดเบอร์สามสิบสองครับเลขโค้ดเบอร์สามสิบสองครับรายการนี้นะฮะหน้าปกคมๆพี่นะฮะหน้าปกคมๆนะผมเชื่อได้ว่านะฮะดูง่ายพี่พระแท้ดูง่ายสบายตาครับเนี่ยฮะ บางคนถามว่าโอ้โหทำไมพี่เปิดถูกจังเก๊ไหมนะครับผมการันตีให้ได้เลยครับ การันตีได้เลยนะครับว่าแท้แน่นอนนะครับนี่พี่ดูความคมนะฮะพระแท้ดูได้สบายตาครับนี่ฮะ การันตีครับแน่นอนครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบสองนะครับทอดอนี่ครับนี่ นะครับเนื้อทองแดงนะฮะเก้ารอบนี่ฮะ นี่ครับดูรูปชัดๆได้เลยพี่นะครับความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแรกหน้าปกนะครับวาระเก้ารอบนะครับนี่ฮะรายการที่ขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับเป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะครับเป็นรุ่นรวยยั่งยืนครับนะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับนะหลวงปู่จือนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับนะสวยๆพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาทนะครับลมดำลงยาขาวนะฮะขาวมุกนี่ฮะ นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สามครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับเป็นรายการมหานิยมนะฮะเป็นเนื้อล่างแต่แพงนะฮะเป็นเนื้อล่างแต่คนนิยมมากพี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามเจ็ดศูนย์นะครับหมายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามเจ็ดศูนย์นะครับนี่ฮะ สวยๆพี่นะรายการนี้ครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนะฮะแต่ถ้าพี่รับคู่กันนะครับผมให้ห้าร้อยบาทได้เลยครับนี่ความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนพี่เนื้อล่างก็แพงได้ครับนะสำหรับรายการรุ่นนี้นะครับรายการที่สี่นะครับพี่ชายนี่ครับสามร้อยบาทนะครับยกคู่ห้าร้อยได้ ต่อมาครับเป็นรุ่นรวยเหนือดวงครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับนะออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะฮะนี่ฮะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่เองครับวัดเก่าหลวงปู่นี่เองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่นะครับรายการนี้ปิดหน้าทองคำครับรายการนี้ปิดหน้าทองคำครับนี่รายการนี้นะครับแบ่งเปิดแบ่งปันอยู่ที่น้องอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นอ่าว่านสีม่วงนะพี่นะนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้า เก้าสิบเจ็ดนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะสวยๆเลยพี่นะครับนะ มีสายสิญจน์และมีจีวรหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่น้องเบาครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับพี่ชาย รายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อ เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสามนะครับนะกำไรข้อมือเงินนะครับเดี๋ยวผมดูบรรยากาศให้รายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงนะครับกำไรเงิน นี่ฮะกำไรเงินแท้นะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสองนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบสองนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับรายการที่เจ็ดแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดนะครับรายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับเป็นรุ่นแรกนะครับนะฮะการันตีแท้แน่นอนครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาดำขอบดำเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่แปดครับ ต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะลงยางฟ้าในในชมพูซุ้มม่วงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบเอ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบเอ็ดครับรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้าครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เป็นซุ้มด้านในสีดำนะครับขอบขาวซุ้มแดงนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดในรายการนี้เป็นทองทองแดงผิวลุกนะครับข้างในแดงขอบเขียวนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบนะครับรายการที่สิบเอ็ดฮะรายการที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่โต๊ะนะครับออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับนะหลวงพ่อดำพุทธาภิเษกนะครับเจ้าวาดนะฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบหกนะครับรายการนี้นี่ฮะสวยๆเลยพี่อายุหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะฮะรวมปีนี้นะพี่นะรายการนี้รุ่นเหนือดวงนะฮะฝังพลอยสังกติด้วยครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสองครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสามครับเป็นพระพรหมประสิทธิ์นะครับนะพระพรหมประสิทธิ์นะครับเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกครับหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับพรหมประสิทธิ์นะครับเหรียญพระพรหมสีหน้านี่ครับนี่ของปู่มหาศิลาสิริจันโทครับลงยาขาวรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบสามครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่ครับมาเป็นเจ้าสัวเหนือดวงครับเหลือองค์สุดท้ายแล้วเจ้าสัวเหนือดวงนะครับพุทธาภิเษกโดยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยครับนะรายการนี้พี่นะเป็นเนื้อดำใบลานคชสารล้านปีครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าแปดเก้าเก้าครับห้าแปดเก้าเก้าพี่นะคชสารล้านปีนะพี่รายการนี้รายการที่สิบสี่ครับแบ่งปันราคาเดิมสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะด้านหลังนี่ครับเนี่ยลายเซ็นหลวงปู่นะครับนะหลวงปู่เขียนเมตตาเขียนให้นี่ฮะสวยๆคมๆเลยพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายแล้วองค์สุดท้ายแล้วพี่นะสำหรับอ่ารุ่นเจ้าสัวดวงนะครับแต่ต้องหามาใหม่นะตอนนี้รู้หาได้หรือเปล่าพี่นะเพราะราคาก็ค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการจะไปนะครับรายการนี้นะฮะ เป็นเหรียญเป็นพระผงนะฮะจัมโบ้สองนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงทูบนะอุดตัวนะนะครับเลข code number หมายเลขเก้าสิบแปดนะฮะอุดโค้ดนะครับเลข code number เก้าสิบแปดพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับติดอาติดแผ่นเงินนะครับเลข code number หมายเลขสองสามเลข code number หมายเลขสองสามนะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อพระผงนะครับปัด ปัดทองนะครับปัดทองนะพี่นะรายการนี้เลข code number ห้าสามเก้าครับรายการนี้เป็นสมเด็จนะสมเด็จสมเด็จทุกอย่างครับนะสมเด็จยกฐานะเจ้าสัวนี่ฮะออกที่วัดไตรมิตรวิทยาคมนะครับวิทยารามนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาอธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาเขียนยันอักขระให้และเขียนคำว่าสำเร็จทุกอย่างครับวาระแรกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับนี่วัดหลวงปู่เลยนะครับนี่ฮะรายการนี้แบ่งปันนะครับปัดทองรายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการที่ สิบเจ็ดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อพระผงนะฮะสีขาวนี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้โรยนะฮะโรยน่าจะโรยมวลสารนะครับมีรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะฮะ รายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นจี้จี้กงนะครับเหลือสององค์ท้ายเลยครับเป็นกระไหลเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่เก้าสองนะครับนะเป็นพิมพ์หน้าเสมือนหลวงปู่มหาศิลาครับเนี่ยพิมพ์หน้าเสมือนนะครับเป็นจี้กงนะครับรุ่นเฮงหมื่นล้านนะฮะพระอรหันต์จี้กงนะครับออกวัดสวนส่งเกเปะนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบเก้านะครับต่อมาครับรายการยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสองหกเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสองหกพิมพ์นะพิมพ์หน้าเสมือนหลวงปู่ครับนะรายการนี้รายการที่ยี่สิบนะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับมาเป็นนะฮะพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จลมดำนะครับนี่สมลมดำลงยาม่วงนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับ พระสมเด็จแหวกม่านนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะลงยาม่วงนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆลงยาม่วงมหาอำนาจเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งหรือเปล่าพี่นะหนึ่งห้าหนึ่งนะครับรายการนี้สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับรายการนี้ขอแบ่งพี่ๆที่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวพันล้านนะครับนะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินด้านหลังเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบสองนะครับปิดหน้ากากชุบเนื้อทองนะครับปิดหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับในรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาพญาเสือโคร่งนะครับเลขค้นเบอร์หกสิบสามรวมกันที่เก้าพี่เลขสวยด้านหลังพญานาคที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับรายการนี้นะครับรายการยี่สิบสอง ยี่สิบสามสามารถจับคู่ได้สามร้อยบาทเท่านั้นสามารถจับคู่ได้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะเหลือชุดเดียวนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเหรียญพระปิดตาพรหมการกฐินสองห้าหกเจ็ดพี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์ครับเลขค้นเบอร์สองหกห้าอ่ะเลขสองหกแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์สอง สองชิ้นนะครับนะลงรายการนี้นะเป็นลงยาเหลืองหรือเปล่าพี่นะหรือก็ลายทองนะฮะรายการนี้หน้าเงินนะครับหน้าสองกษัตริย์นะครับเนี่ยฮะนี่ครับพื้นทองหน้าเงินพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นนะต่อมาครับรายการนี้สองกษัตริย์อีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับนะฮะรายการนี้เป็นพื้นเงินองค์ทองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าเก้านะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเก้าเก้าครับองค์ละสามร้อยบาทครับองค์ละสามร้อยบาทจับคู่ผมให้ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นะครับนะ เอ้ยยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าพี่โทษทียี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ รายการยี่สิบหกนะมาเป็นมีดนะครับนี่มาเป็นมีดหมอนี่ครับรุ่นเหนือดวงครับนี่ครับสวยๆอย่างนี้พี่นะเลข code number หมายเลขสี่สองห้าหนึ่งตอนนี้เหลือสององค์นะครับลงยาแดงพี่รายการนี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้ลงยาน้ำเงินนะครับนะเลข code number หนึ่งศูนย์เอสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองนะครับเนี่ยฮะนี่มีหมอเหนือดวงรุ่นแรกครับนะฮะรุ่นแรกเก็บได้เก็บนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับนะสวยๆเลยพี่มีปอกนี่ฮะนี่ฮะสวยนะพี่นะขนาดกำลังพอดีเลยครับรายการนี้นะฮะรายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะกับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบหกลงยาแดงยี่สิบเจ็ดลงยาน้ำเงินครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับขอนำเสนอที่ นะครับยี่สิบแปดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับมีอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ฮะ รายการยี่สิบแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลขสิบหกเนื้อชุบเงินนะครับรายการยี่สิบแปดเนื้ออัลปาก้าไม่ตัดปีกลงยาดำครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมเลขโค้ดเบอร์แปดสิบห้านะครับลงยาธงชาติรายการนี้ครับยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านะครับยกคู่นะองค์ละสองร้อยบาทองค์เดียวองค์สองร้อยบาทยกคู่สามร้อยบาทครับเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับนะเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับต่อมาครับองค์ที่สามสิบนะครับรายการสุดท้ายครับองค์ที่สามสิบรายการสุดท้ายครับ องค์ที่สามสิบครับขอนำเสนอเป็นองค์นี้ฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อพระศิวลีครับเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกลงยาจีวรสีกักนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับ นี่ฮะรายการที่ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สามสิบนะฮะนี่ฮะยังไงวันนี้ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ